เฮ้ ชมซิเบลาสงขลาปัตตานีแฟนตาซีภูเก็ตเป็นประโยคตกใจเวลาเห็นคนเด็ดแต่งงานไปกินยำกันไหมแต่เราไม่กินเผ็ดเราไว้ได้10เต็มใจแล้วตัวเธอตกหลุมเต้าตั้งแต่เจอใจตัวเองเต้นตุบตุบตบเขาตุบตาแตกเลยหล่อมากไปไหมแต่บ้าอยากติดตามตลอดไปต่อแต่นี้มีแค่อยู่แต่งกันไหมตามพี่ตูนติ๊กตอกติ๊กตอกให้คิดอีกไม่นานนะปิงปองปิงปองหล่อแบบปรมาจารย์นิ่งนองนิ่งนองโอ้ยหล่อจนเหนื่อยรำคาญวีวอวีวอโทรเรียกรถพยาบาล
หล่อจนตาแตกฟ้าส่งเธอมากลางวันแสกๆจะเข้าไปท้าก็คงแปลกๆแต่ก็กลัวมาจะฆ่าไปแดก
แตกแตกแตกแต่เราตาเราแตกแตกตาแตกแล้วแตกแตกแตกแต่เราตาเราแตกแตกตาแตกแล้วโว้ยแตกแตกแต่เราตาเราแตกแตกเฮ้ยเราจนตาแตกเธอเราจนตาแตกบ้าไป
หล่อจนตาแตกแตกตาแดกแตกทำไมรีบเข้าไปทักก็กลัวว่าหมาจะฆ่าไปแดกแดกใจมันเต้นตึกตักโอ้ยหัวใจมันจะแตกแตกดูดีเลยขนาดเนี้ยมองทีตาแทบแตกแตกหล่อมันก็เทพบุตรหล่อจะเกือบเดินสะดุดหล่อจนหนูอยากใช้ชุดหล่อจนกำลังกระชุดหล่อจะมาอะไรเราแบบใครเราก็ใครเราชิบหายกันมันยายเรามาแต่งงานกันไหมแต่งงานกันไหมคะ อยากเป็นภรรยา อยากจะได้เธอมา โลกก็จะสนเราก็คนทำตำรวจเราจะนองยังจำนวนเราก็ดีไม่มีแล้วหล่อวัวตายควายล้มแหละหล่อจนตาแตกฟ้าส่งเธอมากลางวันแสกๆจะเข้าไปท้าก็คงแปลกๆแต่ก็กลัวมาจะฆ่าไปแดก
แตกแตกแตกแต่เราตาเราแตกแตกตาแตกแล้วแตกแตกแตกแต่เราตาเราแตกแตกตาแตกแล้วโว้ยแตกแตกแต่เราตาเราแตกแตกเราจนตาแตกเธอเราจนตาแตกบ้าไป
คนนั้นก็ดูดีอะแบบว่าตาแตก ตาตาตาแตก
คนนี้ก็โดนใจเห็นแล้วใจแตก ใจใจใจแตก